สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพักหมอลำอีสานนครศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ คึกคักแฮงพี่น้องปีนี้ อู้ สะออนพ่อค้าแม่ค้าค่ะ เยอะมากนะคะ มาตั้งแต่ตอนก่อนเที่ยงอีกนะคะ ตอนนี้นี่มีแต่พ่อค้าแม่ค้าค่ะ มาจับจองร้านค้า ปีนี้พี่น้องต้องมาค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแฮง อู้ แดดดีค่ะ นี่ลานก็กว้างมากนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดนะคะ สามารถจอดได้หมดเลยค่ะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีพี่ปีใหม่นะคะ นี่ลานจอดรถค่ะ นี่เฮาเกตเฮาไถเฮาเตรียมดินไว้แล้วพี่น้องค่ะ นี่พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากนะคะ ปีนี้นี่มาตั้งแต่หัววันเลยพี่น้อง คุณ ออนซอนคักมื้อแลงค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อีสานนครศิลป์ค่ะ บัตร 120 บาทนะคะ เปิดฤดูกาลนะคะ ผลงานการแสดงมื้อแรกค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาซ้อมมาประมาณ 3-4 เดือนนะคะ มื้อแลงมาเบิ่งผลงานกันค่ะพี่น้อง บัตรหน้างาน 120 บาทค่ะ อันนี้เราไปดูตรงซุ้มทางเข้านะคะ ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จัดยิ่งใหญ่อลังการ คอนเซปต์อีสานนครศิลป์นะคะ จอ LED ขนาดใหญ่นะคะ พี่น้อง ตรงซุ้มทางเข้าเนาะ พี่น้องกะแวะมาถ่ายรูปได้นะคะ เซลฟี่ได้นะคะ ตรงข้างหน้าเลยนะคะ มีกราฟิกสวยๆค่ะ เดินมองนี่พี่น้องจอดรถได้เบิดด้วยค่ะเนี่ย เราปรับหน้าดินนะคะ ไม่ให้มีหญ้ารกนะคะ นี่สามารถจอดได้หมดเลยนะคะ นี่ลานข้างหน้านี้นะคะ เอารถเข้ามาจอดได้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ตรงด้านข้างนะคะ ก็สามารถจอดได้ ตอนนี้นะคะ มีแต่พ่อค้าแม่ค้านะคะ มาจับจองพื้นที่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวมินจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เพิ่นกำลังล้อมสังกะสีค่ะ ตอนนี้นี่ทางเข้านะคะ อยู่ตรงถนนเลี่ยงเมืองค่ะ พี่น้อง ขับเลยตรงโรงน้ำแข็งกรเดชมาประมาณ 300 เมตรนะคะ จะมีป้ายทางเข้า มีไฟประดับอยู่พี่น้อง ดูไฟข้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีป้ายทางเข้านะคะ ที่ทางวงเราได้ขึ้นแจ้งไว้นะคะ หรือว่าแอดมินมาในเพจก็ได้นะคะพี่น้องมีการย้ายเสาไฟแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ตั้งอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ตรงกลาง มีการปรับแก้แล้วนะคะ สอดแจ้งค่ะ มื้อแลงสอดแจ้งค่ะ ตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้านะคะ จนสว่างเลยพี่น้อง แจ้งคาตา มาม่วนมาจอยนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จากโตเกียวนครศิลป์นะคะ ค่ายเดียวกันล่ะพี่น้อง เราจะโชว์ผลงานด้วยกันนะคะ FC โตเกียวนครศิลป์นะคะ มื้อแลงพบพ้อกันค่ะ นี่สถานที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ ทีมฉากอะเอาฉากขึ้นมาเพิ่มเติม กำลังปรับแก้ สงสัยช่างจะมาติดตั้งไฮดรอลิก โอ้ย เดี๋ยวแอดมินพาไปชมค่ะพี่น้อง นี่ ปีนี้ก็สถานที่ก็กว้างขวางนะคะ ล้อมไว้พี่น้องค่ะ เสียงแอดมินคุ้นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ พี่น้องค่ะ แดดดีแฮง โอ้ย ฮ้อนคักนี่ แดดเปรี้ยงเลยเด้อเนี่ยค่ะเนี่ย ตอนนี้นี่อยู่หน้างานนี่แดดมากนะคะ พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ได้ซื้อบัตรเนาะค่ะ บัตรกลุ่มปิดนะคะ 129 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ชมอีสานนครศิลป์ร่วมกับโตเกียวนครศิลป์ค่ะ มาเบิ่งผลงานกันค่ะพี่น้องค่ะ 129 บาท ทักไปซื้อได้ที่แฟนเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ แอดมินคอยตอบนะคะ ให้พี่น้องอยู่เนาะ นี่ทีมสังกะสีเพิ่นกำลังล้อมอยู่ค่ะ นี่ จัดโซนสถานที่นะคะ ดูหน้าแอดมินหน่อย เอาได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ ยื้อหน่อยนึงนะพี่น้องค่ะ แดดฮ้อนแฮง ร้อนมากๆ จริง มีทุกๆ ท่านนะคะ พอดีแอดมินก็เพิ่งฟื้นนะพี่น้อง เมื่อคืนที่เราซ้อมกันเกือบสว่างนะคะ เมื่อคืนนี้ประมาณช่วงตี 4 ตี 5 เลยนะคะ เพื่อให้ผลงานนะคะ ออกมาถูกอกถูกใจพี่น้อง FC ทุกๆ กลุ่มนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวแอดมินสิพาเบิงค่ะ เอาฟื้นแล้วบ่ จัดของเหรอ
แม่น
แดนของเราก็ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อคืนนี้ก็ซ้อมดึกกันพอสมควร นี่พี่น้อง ไฮดรอลิกมาแล้วค่ะ นี่หลายคนเป็นห่วงนะคะ ทีมงานเป๊ะอยู่แล้วนะคะ นี่คุณพ่อเรามาติดตั้งแต่เช้าๆ พุ้นละเบิ่งส่ง กำลังจะตัดช่องเวทีนะคะ เป็นฮูใหญ่พอสมควรอยู่ดอกนี่ ก็ต้องลุ้นค่ะพี่น้องมาแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เอาใจช่วยนะคะ นี่ค่ะ กำลังวัดอยู่ค่ะ ติดตั้งนะบ่ค่ะพ่อ
ความก็ต้องทัน
ต้องทัน <laughs> พ่อแล้วให้คำตอบบ่ได้ แต่ว่าต้องทันนะคะ คิดว่าผู้หญิง อ๋อ สวัสดีค่ะ
บายบาย บายบาย
ค่ะ ให้กำลังใจคุณพ่อค่ะ นี่ทำงานแข่งกับเวลานะคะ นี่ค่ะกำลังจะเจาะช่อง แอดมินไม่ตรงปก <laughs> แอนบอกค่ะ เอาเนื้อหัวมวนได้ค่ะพี่น้อง มวนๆ กันค่ะ อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ กับการรับชมไลฟ์ของเรา จอด้านข้างน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ มีปีนี้น่าจะยังมีเท่านี้นะคะ ยังต้องมีการปรับเรื่อยๆ อยู่ พี่น้องก็รอชมนะคะ เสียงเพราะมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ รอชมดาราช่องหลัก สวัสดีค่ะ คุณฟุก ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะถ่ายดาราให้ชม นี่พี่น้องไฮดรอลิกค่ะ ฟังเสียงมาหลายวัน คิดว่าผมยาวหวานๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นี่ก็ทีมเป็นทั้งอาจารย์นักดนตรี แล้วก็ทำทั้งฉากนะคะ ฉากก็เสร็จเพราะพี่นิวเหมือนกันนะคะ นี่ทำฉากนะคะ เบื้องหลังเฮ็ดหลายอย่างแฮง เก่งจังเลย แฟนใครเอ่ย อุ๊ย แรงมาก เฮ็ดหยังนี่ อ๋อ สีทอง รอชมหมูเด้งอุ้ยขอบคุณค่ะ ฝากแอดมินปูสัตว์โอน20 บาท อ๋อได้เลยค่ะ ฟังเสียงมาหลายวัน แอดมินไม่ตรงปกเด้อนานมาแล้ว <laughs> แอนบอกค่ะ นึกว่าผู้หญิงเสียงสาวมากเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เป็นทหารเตี๋ยใช่ไหมเต็งเขาเป็นทหารใช่ไหม <laughs> อุ้ยพี่น้อง ป่าหิมพานต์ในตำนานก็มาแล้วนะคะ ติดตั้งแน่นอนค่ะเนี่ย มือแรงถ่ายมือเบสให้เบิงแน่จ้า อ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินถ่ายให้ชมนะคะ นี่พี่น้องป่าหิมพานต์ในตำนานก็มาแล้วค่ะ สวัสดีคุณดวงจันทร์นะคะ เสียงแอดมินเหมือนผู้หญิงแท้ๆเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ นี่ทีมไฟก็ติดตั้งเพิ่ม พี่หนึ่งยังใส่ไฟอีกเหรอคะ เพิ่มอีกเตี่ย ป๊าดใส่กันจนแบบปรับกันจนแบบสุดๆ อันนี้จอเราจะรื้อออกใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ตรงน้ำตก นี่ค่ะพี่น้อง ก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วปีนี้จอ ตรงจอเราจะเพิ่มอีกไหมคะ <laughs> เดี๋ยวรอเบิงนะพี่น้อง นี่เรามาเบิง ทีม พ่อพลนะคะ ติดตั้ง ไฮดรอลิกนะคะ ตัวแรกของอีสานนครศิลป์ค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำค่ะ แล้วก็จะต้องให้ทันช่วงตอนเย็นนะคะ เพราะว่าศิลปินเราก็ต้อง มาซ้อมคิวนะคะสำหรับไฮดรอลิกนะคะ พี่น้อง เพราะว่า หลายท่านก็ยังไม่เคยขึ้นนะคะ ลลิตาทานข้าวหรือยังยังเลยค่ะ แอดมินเป็นทหาร <laughs> ค่ะ ปีนี้นะคะ ผู้สนับสนุนของเรา Fresh and Soft นะคะ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะพาชมนะคะ ตอนเย็นนะคะ รอให้ทางผู้สนับสนุนของเรามาตั้งบูธก่อนนะคะ รอชมได้เลยนะคะลลิตาคืนนี้จิกวิกเลย โอ้สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สูงแห้ง เวทีจะแมนสูงค่ะ FC โตเกียวใจขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีมงานเราก็ทำงานกันจนแบบว่า เรียกได้ว่าจนนาทีสุดท้ายเลยนะคะ นี่พี่น้องค่ะ ช่องที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะกลางคืนเราเห็นเดี๋ยวพี่น้องมันเป็นกับดักมันเป็นลายพรางมันไม่เห็นอ่ะเพราะข้างหน้ามันเป็นภาพลวงตา <laughs> นี่ค่ะ บนเวทีสูงตระหง่านมากนะคะ เวลาศิลปินนะคะ ขึ้นมา standby นะคะ ถ้าบนเวทีนี้ก็สามารถมองไปนะคะ พี่น้องมองไปเห็นหมดเลยนะคะ นี่มุมมองของศิลปินนะคะ เห็นพี่น้องที่นางเบิงให้กำลังใจนะคะไฟก็จะส่องข้างหน้า อ๋ออุ้ยวันนี้ชั้น 7สูง ว้าย เฮ้สิให้คอยขึ้นไปชั้น 7นั่งร้านเลยบ่ ช่วยด้วย เอาชั้น 3ก็พอแล้วสูงมากๆ <laughs> ค่ะพี่น้องคะซื้อบัตรได้ค่ะ เรียนเชิญเลยนะคะ บัตร 129 บาท ตอนนี้ในกลุ่มก็จะ 4,000 คนแล้วนะคะ พี่น้องซอยกันดันซอยกันเชียร์ค่ะ ทักได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลย บัตร 129 บาทเท่านั้นนะคะ รับชมศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็อีสานนครศิลป์นะคะ วันนี้เราจะเป็นโตเกียวนครศิลป์กันนะคะ กับโปรเจกต์สุดพิเศษค่ะพี่น้องของบอสบิ๊กบอสโนตแล้วก็เฮียหน่อยนะคะสามผู้บริหารหนุ่มไฟแรงของเราค่ะพี่น้อง รอชมนะคะ ในกลุ่มปิดก็มีเซอร์ไพรส์นะคะแอดมินบอกแค่นี้นะคะว่ามีเซอร์ไพรส์เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราซ้อมคิวกันดึกมากนะคะ จนเกือบสว่างนะคะ ประมาณตี 3ตี 4พูดละพี่น้อง อ๋อ 4,000 4,000แล้ว โอ้ ขอบคุณค่ะกำลังไต่ขึ้นห้าค่ะพี่น้องซอยกันดันนะคะ
กำลังไต
ไตไตไตคือหมดเมีย <laughs> โมเมนเดนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรูนะคะ เป็นไฮโดรลิกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาร้องขืนในเบิร์นหรอกพี่น้องมือแรกให้ทีมช่างติดตั้งก่อนนะคะ เพราะแอดมินจะต้องขึ้นคนแรกนะคะ